ชีวิตเป็นของเรา เราคือเจ้าของชีวิต เราทุกคนเลือกได้ว่าเราจะมีชีวิตแบบไหน มันไม่ได้เกี่ยวกับใคร หรือสถานการณ์อะไรที่มากำหนดชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นคน หรือสถานการณ์เหล่านั้น ก็เป็นเพียงแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นเอง ไม่ได้เป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตทั้งหมดของเรา อย่าบอกว่าชีวิตไม่มีทางเลือก เพราะเราทุกคนมีทางเลือกเสมอ เราเลือกได้ว่าเราจะคิดอะไร จะพูดอะไร จะลงมือทำอะไร เวลามีเรื่องแย่ๆในชีวิตเกิดขึ้น อย่ามัวเอาแต่ชี้นิ้วโทษคนอื่น เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนมีต้นกำเนิดมาจากเราทั้งสิ้น ต่อให้เรารู้หรือไม่รู้ตัวก็ตาม ยิ่งเราโยนความรับผิดชอบ โยนความผิดให้ผู้อื่นมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเดินห่างไกลจากการใช้ชีวิตของตัวเราเองมากขึ้นเท่านั้น หากเราอยากเป็นเจ้าของชีวิต เราก็จงรับผิดชอบกับการใช้ชีวิตของตัวเราเอง หมั่นชี้นิ้วเข้าหาตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโทษตัวเองให้รู้สึกแย่ แต่เพื่อแก้นิสัยและยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น แต่สุดท้ายเมื่อเราฝึกนิสัย ฝึกใจให้ละเอียดไปเรื่อยๆ เราก็จะค้นพบว่า แม้ชีวิตนี้ก็ไม่ใช่ของเรา และก็ไม่ใช่ของใครด้วย แต่ชีวิตนี้เป็นของกลาง ที่เราต่างยืมมาใช้งาน ที่ใช้เพียงชั่วคราวก็เท่านั้นเอง เหลือไว้แต่เพียงแค่กรรมดีและกรรมชั่ว ที่อาศัยกายนี้สร้างขึ้นมาเท่านั้น ที่เป็นของเราอย่างแท้จริง เจริญพร